ที่จด
สบายดีพี่น้องจ๋า
โอ้ย
มื้อนี้พามากินข้าวปุ้นแจ่วขิงนำทัพโดย สาวเปิ้ล คนเก่าเจ้าเดิม
เปิ้ล โปตุเละ
ปุตุเละ <laughs>
พี่ยาเนี่ย
ตามมาด้วยสาวจูบ
โอ้ยแมงวัน
ใส่ยาเอียงเกาะ
ยังก็ บ่จือ
ตาหาเถื่อ
สามลังบ่เหี่ยวสามลังบ่เหี่ยว
<laughs> สามลังบ่เหี่ยวพี่น้อง
ตาหาเถื่อ
<laughs> หากเอามากินแบบนี้เนาะ สอนวิธีกินหน่อยเด้อมื้อนี้เด้อ อาหารยังบ่ครบเทื่อก็จะมียอมีซีน ซิกเนเจอร์กับข้าวปอกข้าวปุ้น
นี่จิ้มไก่ปะ
บีบเองแล้วก็นี่เลยแจ่วขิง
สิบสิบอกวิธีกิน เอาใส่นี่เบิดแล้วก็เอามือซาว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 แล้วก็เครื่องปรุงแล้วก็หยิบไผหยิบ
อันนี้เจียวอย่าง
ยาม
มัน
หาปรุงปรุงไวๆ
เจลเร็ว
เออปรุง เอาน้ำทิพย์ออกก็จะไม่ได้โฆษณา
ผมว่าเป็นสปอนเซอร์
บ่แม่นสปอนเซอร์
ขั้นตอนทับอีเนาะเออ
ๆเออ
ใส่น้ำใส่น้ำอันนี้พอประมาณ
เออนั่นแหละกูบอกมึง
น้ำเอียงละหะน่ะ
ต้นยังบ่มา
น้ำมัน น้ำน้ำ
น้ำ
กูกินเบียร์จน
ไก่ว่ะน้ำ
โอ้ยน้ำต้มข้าวปุ้นอีห่ามึง
ฮอดสองโมงเบิดห้าลัง
<laughs>
และต่อไปใส่ปลาแดก
กูนั่นแหละ กูนั่นแหละจะหายสับ
ปลาแดกพี่น้อง หลังจากเขา
โอ๊ยปลาแดกดิบ
ใส่น้ำร้อนแล้วกับปลาแดก
ประเด็กดีมาตั้งแต่
ปลาแดกดิบมัน สองสามพอประมาณ
จูบมึงให้ไปจำหัวอะไร
ปลาแดกต่อตามมาด้วย
เจียวขิงคือกัน
แจ่วขิงพี่น้อง
ขิงกับมะเผ็ด
ใส่ลงไปเยอะๆบดๆจ้า
ขิงกับบักเผ็ด
จัดใส่ผัก
เอา
เอา
เป็นนัว
บ่ใส่เกลือเป็นนัวว่ะ
ลืม
โอ้บ่ผ่านดิจู
<laughs>
ผงชูรส
ใช่ไหนใช่
ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง เออเออใส่หมดนั่นเลย
บู
ใส่เลย
มึงหล่นเด้ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่บ่หลายก็บ่แซ่บ
อ่ะตามมาด้วย
คันบ่ใส่เลยแฮงบ่แซ่บ
ค่ะ
ตามมาอย่าง
น้ำตาล
น้ำตาล
หวานนิดจางหน่อย มัน คืออันเป็น
เอาเป็นหน่วยเม็ดน้อยกิน
แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาหมึก
น้ำป่า
หนึ่งสองสาม
น้ำป่าแท้กะ
กับปลาหมึก
เออ
เหม็นก็หีเธอ
<laughs>
อีมึง
แล้วเราบอกหัน
ย่างจ้า
เฮ็ดหยังต่อ
ขั้นตอนต่อไปก็คือ
เอาน้ำตาลมาดู
อุ้ยอันนี้บดสุกติบอกเอาไปเอาไปลวกให้ตื่น
อันนี้บ่สุก พอดีแซ่บแล้วมันสิยาก
ลวกอีจูบเด้อ
เจ้าเอาตัวนี้คันสิเอา เออ
อันนี้ใส่แล้วก็
สาวคนนี้บ่กินดิบพี่น้อง
บัตรอันนั้น
แต่ว่าอันอื่นกินบ่กินดิบหั่นน่ะ
กิน
เฮ็ดจั่งใด
เอากะ
เอาน้ำตาลมาดู
ของบ่ได้อมของบ่ได้ยำเออของบ่ได้ยำ
เอา ของบ่ได้กลืน
ของบ่ได้กลืนกลืนบ่ได้ แล้วก็แล้วละเด้อ
ก็จะประมาณนี้
ข้าวปุ้นแจ่วขิง
ส้มหน้า
แต่ป่ายังบ่มากับไก่ป่ากับไก่ยังบ่มา
เออลืมป่า
ไก่มาแล้วจ้า เอาทิชชู่หลายแท้
บ่ว่าสาธิตวิธีกินไก่อีก
เออสาธิตวิธีกินไก่ไว้ ยั่วๆไว้
เดี๋ยวเปิดเบิ่ง จิกตอนเนาะ จิกมาตอนหนึ่ง คุยแจว
แซ่บบ่
อร่อยปุริเยมาก
เอา เมื่อกินบักม่วงว่ะเมื่อกี้นี่
กินไก่
ข้าวปุ้นต่อ กินจังไดให้แซ่บ
คำใหญ่
เออ เอา
ๆ number one นะน้องนะ
ข้าวปุ้น